โดนด่าหลายโพสต์เลย เริ่มตั้งแต่อะไรต่ออะไรอ่ะโอ้โหคำหยาบคายเยอะแยะ นะด่าที่เสียหายว่าเป็นคนเขาเรียกอะไรมากสามีอ่ะ คือด่าเป็นคนละอะไรเขาเรียกอะไรหลายผัว เออนะด่าเรื่องรูปร่าง อ่า อะไรต่ออะไรด่าเรื่องเอ่อหอยเหม็นอะไรต่างๆอะไรโอ้โหด่าหนักเลยปารีณานี่แกปากโอ้โหสุดๆนะ นะครับใครมีเรื่องกับปารีณานี่ซวยชิบหายเลย นะผมเองก็วิพากษ์วิจารณ์คุณเอ๋ปารีณาเนี่ยผมต้องระมัดระวังนะกลัวเดี๋ยวแกด่าผมอ่ะ ผมไม่เคยโดนคุณเอ๋ด่านะทนายคุณเอ๋นี่ก็รุ่นเดียวกับผมเป็นทนายความรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนเรียนรามคำแหงรุ่นเดียวกัน นะแกคงจะห้ามปรามอย่าให้เอ๋มาด่าผมนะเนี่ยนี่ก็เพื่อนรุ่นเดียวกันทนายคุณเอ๋ นะทนายพรรคพลังประชารัฐก็เพื่อนผม นะครับ โอ้โหด่าหอยเหม็นด่าโอ้โห อะไรต่ออะไรแบบด่าแรงมากอ่ะ นะด่าว่าอะไรผู้หญิงที่แหกขาสลัดผ้า ถ่ายรูปลงโซเชียลให้ดูฟรีๆดิฉันชื่นชมไม่มีอะไรส่วนตัวจริงๆชื่นชมโอ้ยด่าเขา หอยเหยอะไรต่างๆอุด่าโอ้โหด่าเป็นชุดเลยอ่ะเอ๋ปารีณาปากเนี่ยโอ้โหไม่รู้ทำด้วยอะไรมาจากอะไรอ่ะ ปากนี่สุดๆเลย นะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับ คุณเอ๋นะก็อยากจะบอกให้คุณเอ๋พักผ่อนเยอะๆทานยาตามที่แพทย์สั่ง <laughs> คือผมเนี่ยผมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเห็นใจคุณเอ๋นะผมว่า แกอาจจะ ไม่สบายอะไรหรือเปล่าบางทีบางทีแกเครียดอ่ะแก แกไปเยี่ยมเยียนประชาชนลงพื้นที่บ่อยๆอ่ะ <laughs> ก็ ก็ไงทานยาบ้างเอ๋นะอืมนะรับประทานยาสม่ำเสมอพักผ่อนเยอะๆอย่าเครียดนั่งสมาธิบ้างไปด่าเขาเนี่ยโอ้โห หลายดอกเนี่ยเยอะ โดนน่ะ แล้วพอเอ่อคุณบุ๋มด่ากลับไปบ้างนะทำไมฉลาดก็นิ่งบ้างอะไรเงี้ยก็สวนกลับมาอีก นะเป็นแค่ที่ปรึกษา กรรมาธิการ นะทำนองว่าเสอะมาแสดงความคิดเห็นไม่ได้เป็นกรรมาธิการไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น คือคนจะเป็นกรรมาธิการมันต้องเป็นสสไงพูดง่าย คือเอาง่ายๆถ้าใครไม่ได้เป็นสสก็ไม่ได้เป็นกรรมาธิการเพราะการมากรรมาธิการมันต้องเป็นสส ก็เพื่อนผมก็เป็นกรรมาธิการก็เชิญผมเป็นที่ปรึกษาผมไม่เอาอะ ขี้เกียจโดนด่า นะครับนะก็หลายกรรมาธิการนะก็เชิญอยู่อ่ะเป็นที่ปรึกษาผมไม่เอานะคุณบุ๋มแกเป็น ที่ปรึกษากรรมาธิการแกไม่ได้เป็นไง ปารีณาแกก็ แกก็พูดถูกอ่ะไม่ได้เป็น แล้วแกก็พูดว่าเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคุกคามข่มขืนเนี่ยแนะนำคนไปแจ้งความ ไว้เฉยๆเดี๋ยวคนก็สำคัญผิด มาให้ความเข้าใจผิดๆนะเพราะว่าข่มขืนมันคุกคามก็มีความผิดต้องแจ้งความดำเนินคดี ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคุณบุ๋มมารณรงค์เรื่อง เรื่องโทษประหารเรื่องบทลงโทษคนข่มขืนก็ทำชำเราอะไรต่างๆเนี่ย นะก็เนี่ยอันนี้ก็วิจารณ์กันไปแต่ตอนหลังก็เริ่มวิจารณ์เรื่องหอยมีกลิ่นเหม็น <laughs> โอ้ยปากแกนี่จัดนี่นะแกเคยไปดมมาไงเอ๋เอ๋เคยไปดมของคุณบุ๋มมาเลยเหรอถึงรู้ว่าเหม็นน่ะ นะ ปากก็สุดๆนะปากปากนะอืมเคยไปดมของเขาหรือไงรู้ว่าของเขาเหม็นน่ะ เดี๋ยวเวลาไปฟ้องศาลกันเนี่ยนะ คุณบุ๋มก็ต่อสู้ของเขาไม่ได้เหม็นทำให้คนเข้าใจผิดว่าเหม็น เขาก็จะหาแฟนหาสามีในอนาคตไม่ได้ ตอนนี้เขายังโสดอยู่คุณบุ๋มอะนะครับผมก็รู้จักคุณบุ๋มเคยไปออกรายการด้วยกันหลายครั้ง นะครับแต่ผมเชื่อว่า นะไอ้ที่ไปว่าเขาหอยเหม็นอะไรไม่ไม่ไม่เป็นความจริงเขาต้องรักษาความสะอาดเขาเป็นนางงามเป็นดารา นะแล้วแล้วแล้วคุณเอ๋รู้ได้ไงเขาเคยเขาเหม็นน่ะ นะแสดงว่าคุณเอ๋เคยไปดมเขาเนี่ย นะฮะแล้วเกิดเขาย้อนมาว่าแล้วแล้วของคุณเอ๋หอมหรือเหม็นว่าคุณเอ๋จะว่ายังไงอ่ะจะโกรธไหมล่ะ เราจะไปรู้ได้ยังไงเราของใครใครเหม็นใครหอมใครมีกลิ่นอะไรเนี่ยทำไมคุณไปดมไง นะไปแอบดมเขาตอนไหนยังไงล่ะนะอืม นะครับ เนี่ยระวังนะไปว่าเขามีกลิ่นมีอะไรยังก็เคยไปดมนะเอ๋ เนี่ยอยากจะฝากถามว่าเอ๋เคยไปดมของ คุณบุ๋มเหรอนะนะครับแล้วก็ไปด่าเขาแก้พ่งแก้ผ้าอะไรแต่งตัวแต่งกายรูปร่างไปล่วงละเมิดทางเพศอะไรเนี่ยคุณบุ๋มก็บอกเขาจะฟ้อง อ่าฟ้องอ่าเอ๋ปารีณาปารีณาก็ฟ้องมาก็ฟ้องกลับเนี่ยคิดว่าแจ๋วคนเดียวหรือไงผมอยากจะฝากไปนะ ฝากไปยังคุณบุ๋มนะผมว่านะผมว่าคุณบุ๋มนะอย่าไปยุ่งกับคุณเอ๋เลยเนี่ย เชื่อผมเนี่ยไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้ม อย่าไปยุ่งกับเอ๋เลยไม่คุ้มหรอกนะเนี่ยแล้วโพสต์สุดท้ายแถลงข่าวอันนี้จบแล้วจบอย่าอย่าไปยุ่งกับเธอเลย นะไม่คุ้ม ไปจ้างทนายมาสู้เดี๋ยวเดี๋ยวแก อ่าแล้วยิ่งทนายคนที่ให้ของลับให้ผมในบัลลังก์พิจารณาคดีวันนี้ เดี๋ยวก็โดนคุณเอ๋เล่นต่อ นะถามผมนะถ้าเป็นผมถ้าผมเป็นด็อกเตอร์ปนัดดาเตอร์บุ๋มผมก็รู้จักกับเธอนะ ผมว่านะ เออเงียบๆไปดีกว่าแล้วจบไปอย่าไปยุ่งกับเธอเลย นะ นะเดี๋ยวผมก็จะบอกเธอเองว่าเอ๋ก็พักผ่อนเยอะๆนะพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ทานยาอืมอย่าไปเครียด นะครับเพราะเธอไม่กลัวหรอกฟ้องมาก็ฟ้องกลับไปก็ส่วนจะแพ้ชนะอะไรผมไม่รู้หรอกด่ากันไปด่ากันมาใครผิดใครถูกก็ไปให้ศาลตัดสินผมไม่ชี้นำหรอกแต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะอย่าไปยุ่งกับเธอเลยไม่นะ นะคุณบุ๋มก็เป็นคนมีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะ นะมีเป็นพิธีกรรายการทีวีอะไรต่างๆมีผลงงผลงานอะไรผมว่านะ เอ่อคุณบุ๋มก็ไปทำเรื่องอะไรของคุณบุ๋มพยายามอย่าไปเฉียดใกล้ๆเธอเลยเชื่อผมเถอะไม่ได้อะไรหรอก นะครับฟ้องไปก็เข้าทางเนี่ยก็เอาคำฟ้องมาแล้วแกก็มานั่งด่า เดี๋ยวก็ด่าแล้วยิ่งทนายคนนั้นด้วยโอ้โห สบายเลย มีจุดให้โจมตีเยอะเลย นะครับนะเอ๋ก็ฟังอยู่เนี่ยตอนนี้เอ๋นี่ก็เป็น นั่งฟังทนายคลายทุกข์อยู่อะทนายเขาก็รุ่นเดียวกับผมจบรามคำแหงด้วยกัน นะนะครับนี่ก็เป็นปัญหาเรื่องคุณเอ๋นะแกก็ โอ้ปากแกสุดๆนะมีใครอยากยุ่งกับแกไม่ได้แล้วแกแซวแซะเข้าไปทั่ว นะแล้วก็ยิ่งไป ต่อล้อต่อเถียงกับแกเนี่ยแกก็โพสโพสโพสรัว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 แล้วแกไม่สนใจแล้วใครด่าใครอะไรก็ไม่สนใจ นะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพพิเศษ ด่ายังไงก็ไม่สึกอืม นะครับ อืมนะครับ อืมนะครับแล้วคดีของแกดูขนาดแกโดนคดีบุกรุกป่าไปไง คดียังไปไม่ถึงศาลเลย แกธรรมดาที่ไหนล่ะ <laughs> ดูแกโดนบุกรุกป่านะ นะวันนี้วีระสมความคิดอะไรพาไปดูฟาร์มจระเข้อะไรของพ่อแก นะมีใครดำเนินคดีกับแกได้ เอ๋นี่เขาไม่ธรรมดานะเอ๋เนี่ยเอ๋ปารีณาอย่าทำเป็นเล่นไปนะคือคนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็มองว่าเธอเออเอออะไรบ้าๆอะไรไม่ใช่นะเธอไม่ธรรมดา เธอเป็นลูกรักของลุงป้อม เธอเป็นลูกรักของลุงตู่นายกรองนายกไม่ธรรมดา นะ ปล่อยปล่อยผ่านไปนะ อย่าไปยุ่งอะไรกับเธอเลย นะแต่เอ๋ปารีณานี่ก็ดีอย่างนะผมก็วิพากษ์วิจารณ์เธอตลอดนะเธอไม่เคยมาด่าผมอ่ะ อ่าผมก็ เวลาจะพูดถึงเธอก็ต้องระมัดระวังเพราะเดี๋ยวเธอสวนมาแล้วยุ่งเลย นะครับอ่า เธอไม่ธรรมดาคดีบุกรุกป่ายังไปไม่ถึงศาลเลย นะ นะครับเธอลูกรัก อืมนะลูกรักลุงตู่ลูกรักลุงป้อม นะสายล่อฟ้าของพลังประชารัฐ นะเอ๋ปารีณาศิระอืมเห็นนะเจนจาคะเนี่ยพวกนี้แหละครับพวกไอ้นั่นนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรไพบูลย์โอ้โหนี่พวกแนวรบของเขาเนี่ย แนวรบของพลังประชารัฐอืมแต่ละคนเนี่ย พวกนี้ไม่ธรรมดานะ ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วครับ Facebook เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ YouTube ห้าพัน ก็ หมื่นสอง หมื่นสาม กราบขอบพระคุณพวกหน้าม้าขาประจำที่รักอาจารย์เดชาผมตรงไปตรงมานะครับ มีอะไรก็พูดตรงไปตรงมาเพราะนั้นคดีเอ๋นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องต่อไปเป็นเรื่องหมู่อาร์ม นะครับแล้วก็เรื่อง